ສະບາຍດີທຸກຄົນຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງ Saiyfon Thongpaserd ແຊນເນາະມື້ນີ້ສາຍຝົນກໍພໍດີຫາກໍເລະເຮັດວຽກແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະດຽວສາຍຝົນຈະໄປກິນข้าวเพราะว่าเรามีนัดกินเอ่อลมเวียกแล้วก็กินข้าวแบบ <coughs> กินปูที่แพงที่สุดเนอะทุกคน กินปูกับกุ้งที่แพงที่สุดตัวหนึงสามล้านเนาะปูตัวหนึงสามล้าน กุ้งตัวหนึงประมาณเก้าแสนเนาะเดี๋ยวมันจะเป็นจังไดไปเบิ่งที่ฮ้านกันเลย ก่อนที่จะไปเบิ่งคลิปสายฝนก็ขอแนะนำเกมที่สายฝนลิ้นโคตรม้วนและอยากให้ทุกคนได้ลองลิ้นที่สำคัญลิ้นแล้วมันได้เงินแท้เงินจริง มันคือเกมเก็บเหรียญพยายามแลนพาอุปสรรคกระโดดให้เก็บเหรียญให้หลายๆยิ่งเก็บเหรียญหลายเท่าไหร่เงินก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้นใครอยากรู้ว่าลิ้นจังใดรายละเอียดจังใดแอดไลน์นี้ไปเลย อย่าคือคนเมื่ออ้ากิมิลาโตก็อยู่กันไหนอาจจะมีอากิโต
จับให้ก่อน
เอ้ย
ไอ้กูจะมาจับเอา
หอยอะไรอ่ะมันแปลก
เห็นแต่ในวิดีโอ ไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้
มากูลินเนี่ยมึง
มันโหดเข้ามันหนาว
กูลิน หอยนี่มันทำไมมันแปลกๆจังเลยมาสอน
ของมึงซ้ำนี่เป็น
บอบอ
โอ้ no โอ้ no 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 no
โอ้โอ้โอ้อันนี้อะไรอ่ะมันคือบอกอะไร
นิปป้อนนิปป้อน
Em ơi tí em làm thêm con cua kinh nữa cho anh nhé.
แต่บอลอันเอาอีกลูกเขาเขาเอาอีก
Ờ.
แต่บอลเล่นเล่นแล้วกัน
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยกิมมี่ดิเตอร์
มึงมึงสมมติได้ซ้ำนี้นี่อ้าน้ำแตกแล้วน้ำแตกแล้ว
ตัวนี้แตกไว้เนาะ
กินมีลาโต้ก็บุกกันไหนมันบุกคบกันเออมันบุกคบกัน
มันอ่ะอันนั้นแหละ เอายางมัดไว้แล้ว
มาได้แล้วตัวนี้
เด้เราว่าเสียเฮามาโฆษณาห้านซีฟู้ดให้เราอยู่คันเปิดแม่น
ปูนี่ก็สามล้านนะท่านผู้ชม
เดี๋ยวจะได้เปิดเป็นตัวกลางแล้วนะเสื้อ
บอก
โอ้ตัวนี้มันมันถ้าไอ้เปิดนี่เป็นหนึ่งเดียวเลย อยู่ในลาวนะ
แม่น
ป่า
ส่วนหลายมันเห็นตู้แบบนี้ไหม
ไอ้เอาน้ำทะเลยกมาพี่เลยป่ะ
แม่นแล้ว
ป่าเบอร์อ่าถ่ายถ่ายนะ
นี่คือน้ำทะเลนะคะผู้ชม
ถ้าผู้ใดอยากเห็นน้ำทะเลเค็มแหละเบิ้งยูทูบก็ได้
อันนี้กูไม่ต้องไปสิงคโปร์กูก็ได้อยู่น้ำทะเลแล้วทุกคนอันนี้เป็นน้ำทะเลของแท้เลยเนาะเค็มมากเลยอ่ะ เจ้าคือเอานมก้อนใส่วะหรือว่าจังไง
บอมันมีแอร์มันมีเครื่องจักรเห็ดเป็นระบบเย็นเลยเนี่ยอยู่ทางหลังไปเบิ่งเลย
เนาะไฮโซมาก เป็นปูที่แบบว่าไฮโซมากเลยท่านผู้ชม
เพราะว่าบทอยู่นี่มันอยู่กับความเย็นห้าองศาน้ำร้อนเนี่ยมันอยู่บ่ได้มันจะตาย
เอ้าอยู่มันอยู่ทะเลมันอยู่บนเย็นวะ
แม่นอยู่阿拉斯ก้าหรือ เซียเอ่อญี่ปุ่นเกาหลีน่ะมันต้องเย็นแบบนี้จังได้
ตอนนี้ยามันหนาว
กุ้งมังกุ้งมังกรอยู่นอกไงมันจะอยู่แบบ
พออะไรแห้งยามันหนาว อันนี้ไม่อย่าง
บ่มีหยังอันนี้
ยังบ่แล้วบ่เลิกนะกำหอยนี่นะ
เอากล้องจุ่มน้ำ
มีลาโต้กันเจอกันไหมตัวเท่าไหร่ก็อันนี้เนาะ
ตอนนี้โลโอ้แพงบ่ฮู้เขาเจ้ามากินอัน ซาชิมินะ
ว่าเขาต้องเขาต้องจับแล้วก็ขึ้นหา
อ่ะเซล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  ใน
ไป
ในโหนี่ไม่ได้คิดแต่เรื่องอย่างนะ คิดแต่เรื่องอย่างเดียวอะไร
มึงมึงก็รู้นะไป
โอ้ยทุกคนเลย
แคนเซิลออกเลยเด้อ
โอ้ยทุกคน มันบ่ได้มันบ่เป็นอย่างดอกโอ้ยอันนี้ก็เป็นกุ้งอลาสก้าเนาะ
นี่เห็นบอก
มังกร
มากันรีวิวให้ฟรีเลยเห็นบ่ดี
อันนี้เอาลง YouTube ได้
กุ้งมังกรกุ้งมังกร
เออกุ้งมังกร
ห้านอย่างห้านอย่างลาวซีฟู้ด
ลาวซีฟู้ด
ลาวซีฟู้ดเนาะ ป้าตัวบักใหญ่แต่น้ำก็อยู่ใสใสเป็นกุ้งที่แบบไฮโซมาก มันอยู่แต่น้ำใสได้ไม่ได้อยู่น้ำหนองเลยชุมเจ้าได้
ทาผิวเนาะอุ้ย
กินก็กินรูได้เพิ่นก็กินหอยแครงอีกพะนะ มันแกะกินเองเลยบ่อาย
ตัวเองแม่น่ะไข่บุมันแกกินเอง
โอ้ยมันคืออัน
บางทีกินกุ้งกับเขียวแน่ไว้แข้งแน่
เออ มันเป็นกุ้งที่ดีเนาะ เป็นกุ้งที่หูความนี่ สมพ่อ
ส่วนเอ่อส่วนลองโตใหม่ๆเนี่ยเอามาตายแบบหลายๆลูกคืนแบบหลาย
สม ไม่อย่างคือว่าอันนั้นแท้ หลังโคตรแท้ลูก ฮะ
มันเตรียมไป
มันดีดแตบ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 อะไรนะ
ๆท่านบ่มีของกินเนี่ยมันแค่แบบนี้อ่า
จำแบบ
เอออ่าเออแม่น
เอาดี
มันคือแหกหลายที่กูมุดใส่เสาซะวะนี่
เออนะเออ
แซ่หลาย กูมุดใส่เสาเนี่ยมันเรียบร้อยนะมึงนี่นะ
ๆได้ยินเสียงมันบอกมันว่า
เอามันเป็นนางเลือดใจใหญ่ใจดีหรือว่าขึ้นโลโก้ให้มันจะมีหลายกรณีขนาด
มาแล้ว
Có nhiều kiểu không cậu ơi, theo tháng, theo
โอ้โห กุ้งมังกรมาแล้วเอาแม่นกุ้งล็อบสเตอร์เนาะ
theo năm, theo uh, lít. Rồi á hả, nói chung là nhiều loại.
เหมาะสม กับคนไฮโซ แบบใส่ฝนเลยอะทุกคน
Lên logo này, lên logo này xong rồi là quảng cáo sản phẩm ở trong những cái phim của nó này, rồi nhà từ thiện này, đi từ thiện này,
คุณไทย ให้ เห็นไหม เขาพูด อะไรก็ไม่รู้นะ ใส่ฝนไม่รู้เรื่อง
với Lenin Challenge cái này.
ใส่ฝนบ่รู้เรื่องอย่างเลยกินอย่างเดียวจบ เนาะเบิ่งกุ้งได้ไหม
เดี๋ยวจังหน่อยยังมีตัวใหญ่กว่านี้อีก
ว้ามาอีกอ่ะ
แมนบอกกินบ่ได้ไหน
เราต้อง เราต้องทามันก่อนเนาะ
บอกกินนี่ต้องจ่ายเงินนั่นกินนี่บ่จ่าย
เออ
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 เขาเมาเดี๋ยวไอ้
ปกติตอน
ถ้าเมา ถ้าเมาเลยมิแต่ว่า อายไปส่งไปแล้ว
ปกติตอนอยู่อาสฝนอยู่นิวซีแลนด์ออสเตรเลียกินจากซีแลนด์อันนี้ก็เป็นปูไข่เนาะ
โดย
โอ้ยังยังแป๊บเดียวเดี๋ยวเฮาอันเฮาซื้อโทรศัพท์ใหม่แล้วโอนบ่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้มาโอนให้โอนให้แถวแป๊บเดียวเด้อ
ว้าอีบูกิน อีบูกินแบบบ้านนอกบ้านนอกมากเลยอะทุกคน กินแบบบ่มีมารยาทเลย <laughs>
เอาเลยเด้อเจียบ
แล้วแล้วจะแคบให้แป๊บเดียวเออ เดี๋ยวสับว่า บี ซี แอล บนนี้คนโอนเงินเข้าบัญชีนี่ไอ้ แสน แสนสามร้อยอยู่
อ่า
เอา บี ซี แอล มันบ่ได้
เมาเรื่องเงินมากเหรอ
บริษัทไอเลย
จบเจ็บหัวเลย
ว่ามึงหน้าที่มึงต้อง
ตอนนี้
เอาไว้ไว้
ปูอลาสก้าก็มาแล้วเนาะตัวนี้ราคาสามล้าน โอ้โห
เดี๋ยวบูให้กูก่อน
วาสนาอีทองลา วาสนาอีทองลาได้กินอัน
เดี๋ยว
ไอ้ไทยให้กูก่อน
ปูสามล้านแล้วมาให้กูท่ายกันไหม
ไปไทยสตอรี่ค่ะ
ป้าสู่สามล้านมึงไม่สู่ตายแล้ว
เอา หนึ่งสอง
กูท่ายกูกินอันนั้นเลยกูบินได้เลยกูกินแล้วกูบินได้โชเบอร์กูบินเด้อ
เราพูดดูไป
อ๋อมาแล้ว ปูอลาสก้าเนาะตัวหนึ่งสามล้านกีบ ก็เบาๆอ่ะ ปกติก็กินอ่าปูแบบนี้อยู่แล้วอ่ะ
ทุกวันอยู่แล้ว
ปูอลาสก้าก็กินตลอดตอนไปซิดนีย์น่ะ
ชิ้นนี้ไหน
แยกกัน
บ่ใกล้ๆดุงปลาลาดนี่
บอกเป็นดงก็ลืมมา
อ๋อ เดี๋ยวกินเบื้องก่อนเด้อปูสามล้านมันเป็นอะไรก่อนเบิ้ง มีสาระตัวใดนี่ กินไหมไอ้
ไอ้ใช่ไหม
ตามสบายเลย
อ่าอ่าเอาขานี้
ปลาอันนี้เป็นเนื้อมันเนาะเป็นเนื้อมัน
ไอ้เอาขานี้
เบิ่งเอาเด้อสุเด้อปูสามล้านเบิ่งเอาเด้อ
น้องจับให้เด้อ
ใจเนาะ เดี๋ยวได้แซ่บ
ตอนขึ้นอีกนะ
กูว่าอีบูนะบ่เหมาะสมเลยกับปูอสลัดอลาสก้าน่ะนะ
สลัด
มึงนะมึงอะต้องปูหน้าปูแดงมึงนะ
กูกินไม่เป็นไง
ปูแดงก็รู้แล้วละมึงนะอุกระปูบ่เป็นปิ้งปูบ่ปิ้งปูหน้าเนี่ยนะ มันไม่ไม่คือน่ะนะเสียมึงกินปูอลาสก้ามันต้องกูพี่ กูนี่มันคือสุดๆแล้วมึงเลยกินได้ เบิ่งเบิ่งกินเลย กูปูนะบ้างแพงๆมันกินแบบบ้านนอกบ้านนอกมากเลยกูเสียดายปูกูด้วยเนาะ กูเสียดายปูเลยเว้ย
กินยังไงให้แซ่บไง โอ้ my god คนเอาคนเอาแพ้ไม่ดู
เนี่ยอากินลองเบิ่งเซียว ปาเตอ
ปฏิก่อนปฏิ
เด้อคนราคาเด้อคนราคาเด้อกูกินไปแล้วล้านนึงนี่
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
อันนี้ห้าแสนเนี่ยเฉพาะขาเดียวเลยนะห้าแสน
ขาหนึ่งห้าแสน
ขาหนึ่งห้าแสนนี่
ครับปูอาสกา
ขาปูอันนี้ก็ห้าแสนนี่ก็ห้าแสน
ขาหนึ่งเท่าไหร่ ขาหนึ่งห้าแสน
โอ้ยอย่างคนนุ่ม
ขาเดียวห้าแสนเลย
ขาเดียวห้าแสนเลยนี่นะเห็นบ่
แต่ เอาบ่
สดๆเลยเด้อบ่มีโตแบบว่าแช่แข็งพ่อบ่เอาโตแช่แข็ง
บ่มาก
อ่ะตัวมันดิ้นเมื่อกี้นี่แหละตัวใส่ฝนจับเมื่อกี้แค่นี้แหละ
มา โตอยู่ในตู้โตอยู่ในตู้ตาเดเฮา
อ่าเบิ่งเนื้อ
เฮาใส่เลย
นะ
มาเอาทีมงานมาจับแทน
ให้ให้ให้มื้อนี้มีว่า
โฆษณาได้
หน้าตา
กินซอยหนอกน้ำไหมเด้อ
ได้โฆษณาหลายช่องเลย
หน้าตา หน้าตาก็ค่อยแบบกินปูนี่บ่คือต้องเป็นปูนาหรือว่าปูให้เนี่ย
แต่ว่ายอมรับว่าอยู่ในประเภทบูนะปูอลัสกาตัวนี้เนี่ยแซ่บที่สุด
อื
แล้วจังหวัดบูไข่บูไข่บางทีไอ้น้องเขากิน
งามงาม
เนื้อ
โดย
แซ่บมันนุ่ม
แต่มัน
นุ่มมาก
นุ่มกว่าเนื้อกุ้งอีก
โดย
มันอันมัน
ตัวเด็ดตัวสุดๆเลยบอแมนว่าบอแมนว่าคือบางบอลนะเขาจะหนึ่งมาแล้วแล้วก็เขาฝากมาบ้านเฮาตัวหนึ่งมาแล้วนะอยู่ในสีมันเหลือแต่น้อยเดียว
แมนแมน
กินกับอันวาซาบิ
คือแบบเขาสั่งมาให้อีเจ้นะหมู่เฮาคนเวียดสั่ง
แล้ว
โดย
สั่งมาแต่ไทยมันบ่แซ่บ
โดยแม่นแล้วอันนั้นน่ะหนึ่งมาแล้วเขาหนึ่งมา
แมน
เขาหนึ่งมาเขาแช่แข็งน่ะ
อืม
เด็กมื้อหน้าอีเฮียนมัน
เดี๋ยวกูกินสอง
แม่น
กูกินสองคำนี่หมดไปแล้วสองแสน
หมู่เฮากับคนเวียด
กูกินสองคำนี่ไปหมดแล้วสองแสนสู
เอาเบิร์ดก่อน
มามามา
ยินเบียร์ให้น้องเขาเนี่ยแต่ยินมาแล้วกินเบียร์มาไหน
แม่
เบิ่งดู
ต้องยินหลายได้แค่น้อยๆเดี๋ยวก็พอแล้ว
ยินหน่อยๆวะกินน้ำใหม่ได้บอบ่ได้เสียเงินจ้างได้อุ้ยตีตัวจับเบิ้ลหัวเลยเนาะจับเลยบ่ต้องไงจับเบิ้ลโลด
บอเขาเป็นคนอันนั้น เป็นคนที่แบบ
อ๋อ
กินอาหารไปสิต้องใส่บวกใส่อย่าง
อ้าวเสียบเนาะเบิ่งจะกินก่อนเขาก็อยากนำได้โอ้ยหน่อยแท้เดี๋ยวแอบไปห้องน้ำเด้อ
โอเคโอเค
เอาเอาตามสบายตามสบายไหนเบิดแล้วน้องนะไอ้เบิดแล้วกินเบิดแล้วกินเบิดแล้ว